เปิดละ
I'm here
สวัสดีค่ะ ก็
in the starlight.
อันนี้จะมา
Now I'm here,
ให้ดูผลจากที่เราใช้
I
ผลิตภัณฑ์จากเส้นผมกันก็คือ
standing it's all so clear where I'm meant
<coughs> Pantene
to be.
Coconut
And at last I see the light.
inecto และ เซรั่มบำรุงผม
Like
จากญี่ปุ่น
the fog has lifted, and at last I see
และ ไดร์เป่าผม จากไหนก็ไม่รู้ มันไม่มีนะ <laughs> ก็หลังจากที่เราได้ทำการเป่า
it's like and it's warm and real and bright,
ผม และ ลงเซรั่มแล้วเรียบร้อย
the world
ผมเราก็จะออกมาเป็นแบบว่า สวยสลวย บางเบา พร้อมกับมีกลิ่นของ
looks different
เซรั่มบำรุงผมจากญี่ปุ่น
now that
และ มะพร้าว pure coconut from inecto Product นะคะ ก็ให้ดูกัน เราหวีเสร็จอะไรเสร็จ ไดร์เสร็จ เหมือนเราได้ทำผมมาจากร้านสปา ผมเราก็จะบางเบา เบาหัวมากเพราะเราได้ทำการเอาไขมันออกจากหัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเอาจากไขมันออกจากหัว ออกไปมากเท่าไหร่ก็ยังไม่ผอมสักที ก็นี่คือผลจากการที่เราได้ทำการใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ ก็ใช้ดีบอกต่อ ก็เลยมาบอกนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็ไลค์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอีกอย่างก็ไม่ได้เป็น professional ทางด้าน present product แต่ว่าเราเพิ่งเป็น new generation to present good product เฉยๆ not sale โอเค ไม่ได้ขาย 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 แค่มาบอกต่อแค่นั้นเองนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย